มาดูเต่าน้อย มาดูเต่าน้อย เต่า เดี๋ยวเราจะจับเต่าข้ามป่า เห็นเต่าปะนี่
Oh, box turtles, they're okay. They can make you sick if they're sick. I know you don't believe that, but that's just
นี่จับ แต่เขาจะจีขามมาฟังนี่เด้อจ้ะเขาจะขามมาฟังนี่ นี่เขาจะขามมาฟังนี่จ้า นี่จ้ะ เอาเลยปล่อยเต่า มาจับปล่อยเต่ากันจ้า ดูที่ ดูหลังดูท้องเพิ่น นี่จ้ะ อืม อันนี้เพิ่นขามมาฟังนี่เด้อจ้าบ่ได้จับไปขามไปฟังโน่น อันนี้เพิ่นพ่อเพิ่นสิมาฟังนี่อยู่แล้วเฮาปล่อยเพิ่นเลยเนาะ ไปจ้า บายบาย จะออกมาอีกด้วยจ้า ไป อืม ไปเข้าป่าไป ไปเลยจ้า ดีกว่าจะมาให้เขาเหยียบเนาะ โอเคจ้า บายบาย เจ้าเต่าน้อย บายบาย เห็นเห็ด เสียงอึ่งห้อง อันนี้จะหัวเห็ดอีหยัง อุ้ย นี่ อันนี้บ่ฮู้เห็ดอีหยังเด้อจ้ะ แค่มา มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นี่ เห็ดอีหยังบุ บ่ได้จับเด้อจ้ะ มีทากห้อยทากกินน้ำนี่ ดอกมันแข็งดี แต่บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง บ่ฮู้เด้อจ้าบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังเด้อจ้า บ่ฮู้ อย่าจับเด้อจ้าเฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังจ้า